All New Corolla Altis S Sport โดฟแฮร์แคร์วิตามิน
แขกรับเชิญของดิฉันวันนี้นะคะ เท่าที่เฝ้าสังเกตผ่านชีวิตใน ไอ จี ต่างๆเนี่ยครึ่งหนึ่งชีวิตก็มีเพื่อน อีกครึ่งหนึ่งคือชีวิตที่มีให้กับคนอื่น ไม่ว่าจะให้กับคนด้วยกันหรือแม้กระทั่งสัตว์ก็ตาม ผู้หญิงคนนี้ใจบุญเหลือเกิน คุยกับเธอค่ะ พี่ท็อปดารณีนุช โพธิปิติค่ะ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉัน
เชิญค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้
โอ้ยเปิดมาเธอสวย
เออเพลงนี้อะเนาะ
แล้วภาพพี่ก็สวยจริงๆเลยอะ
มีภาพเดียวด้วยแล้วพี่จะบอกลูกว่าให้ขยายไว้ติดงานสำคัญของชีวิต <laughs> แต่ไม่เอาอันนี้นะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ทำไมอะ
คือเคยพอนึกถึงพ่อแม่เราจะจำภาพภาพสุดท้ายที่ไว้ติดในวันสำคัญของชีวิต
เออเออเออ
แล้วก็ลองนึกว่าถ้าเกิดเราจากไปแล้วเวลาลูกจะทำบุญแล้วนึกถึงพี่ในชุดว่ายน้ำมันก็ไม่งามอ่ะเนาะ
อ๋อนี่เป็นชุดว่ายน้ำเหรอ
เดี๋ยวถ้ามันลงมาอีกนิดนึงมันจะมีเป็นแบบกึ่งๆ
เหรอพี่ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอเหรอโอ้แต่ก็ดีนะพี่มันก็สวยงดงามดีโอ้งามมากรูปนี้ในเรื่องของการช่วยเหลือสัตว์ทำไมพี่ไปแล้วพี่พี่ไปเจอทุกเกือบทุกที่เลยอ่ะ
ไม่คืออย่างนี้แม่ตอนแรกเนี่ยเอาตอนสมัยน้ำท่วมอะค่ะ
ค่ะ
ก็ไปกับพี่ท็อปพี่ไทยเนี่ยแล้วก็ออกไปช่วยคนกันตามน้ำท่วมอย่างเงี้ยใช่ไหมไปทุกวันเลยออกเป็นทุกวันเลยนะ
อ่า
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งไปเจอเอ่อกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปช่วยเราอะช่วยคนเขาอะช่วยสุนัข
เออ
แล้วเราเขาอะโดนเรือเหมือนโดนหลอกอะค่ะเอาเรือเข้าไปจะไปช่วยสุนัขแล้วปรากฏเรือมันลำเล็กแล้วมันทางนั้นก็ไม่ยอมขนหมาไม่ยอมอะไรเขาก็เลยมาขออาศัยเรือเราเรือเราลำใหญ่กว่าก็ปรากฏว่าเลยรู้จักกัน
ค่ะ อืม
ชื่อกลุ่มเพื่อนข้างถนนก็ชื่อพี่บี
ค่ะ
อ่าพี่บีเนี่ยแกก็เราก็เลยรู้จักกันแล้วก็เลยแลกเปลี่ยนกันเขาบอกแล้วเอ้ยพี่ถ้าเกิดหนูเนี่ยนะมีคนเขา มีหมาเต็มเลยอ่ะแล้วเขาอยากทำหมันนะพี่หนูจะต้องทำยังไงแกก็จะบอกเราว่าคุณหมอคนนี้นะ
เออเออ
ค่าใช้จ่ายมันประมาณเท่านี้เท่านี้เท่านี้เขาจะยกโต๊ะไปเลยอย่างนี้ว่าโอ้เหรอโอ้พี่
เออ เออ
เราก็จะได้ข้อมูลอะไร
อ่า
เราก็เลยเริ่มช่วยเพราะว่าเราถ้าไม่รู้จักเขาเราก็ทำไม่เป็น
เออเออ
เราก็ไม่รู้เราก็ไปติดต่อตามคลินิกเขาก็คิดตัวละสองสามพัน
เออเออ
ใช่ไหมคะแล้วเราก็เลยเริ่มไปช่วยอย่างเงี้ยแล้วตอนตอนหลังอ่ะพอคนมาปรึกษาเรารู้เราอ่ะโอ้ยพี่ไม่เป็นไรอย่างนั้น
เออ
อย่างเนี้ยใน อินสตาแกรม เนี่ยก็มีอยู่คนหนึ่งคุณเขาขายของอยู่ขายอาหารสัตว์อะค่ะ
อืมอืมอืม
อยู่ที่ปากช่อง
ค่ะ
แกก็ติดต่อเรามาบอกว่าคุณท็อปคะเนี่ยที่วัดเนี่ยคุณมีพระท่านอยู่รูปเดียว
ค่ะ
ช่วยไปทำหมันท่านหน่อยเถอะมีต้องแต่พระท่านไม่ได้ขอนะคะ
อ่าอ่า
เราก็ขับรถไปกับน้องอะค่ะไปดูว่าจริงหรือเปล่าเออไปจริงไว้มีพระรูปเดียววันนี้
อ่า เออเออ
หมาเต็มเลยเราก็ไปบอกท่านก่อนบอกพระว่าเราจะมาทำหมันนะ
เออ
ท่านก็บอกก็ได้คือท่านไม่ได้ขอเราแล้วก็เออท่านก็บอกเออก็ได้เพราะว่าเลี้ยงคุณภาพชีวิตท่านก็เลี้ยงไม่ไหว
ใช่ใช่
ก็เราก็ขับรถลงไปที่ร้านที่เขาหาเราเนี่ยว่าคนนี้มีตัวตนจริงไหมอะไรเออเพราะว่าเขาเนี่ยได้ข้อมูลเพราะว่าพระท่านมาซื้ออาหารจากเขา
เออเออ อ๋อ
ก็ เราก็เอารถแล้วเราอีกวันเราก็นัดกันแล้วก็เอาเอาหมอค่ะขึ้นไป
ค่ะ
แล้วหมอที่เรามีอยู่เก่งมาก
ทำไมพี่
ทำหมันหมาได้วันละสามสิบตัวน้อง
โอ้โหเรียงกันปับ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 
โอ้ยังทั้งหญิงและชายหมอปับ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 หมอเก่งมาก
แล้วเดี๋ยวนะเงินที่ใช้ในการเดินทางทำหมันซื้ออาหารอะไรเงี้ย ก็เงินพี่ทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยหรอ
ไม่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 พี่เพื่อนเนี่ยนะคะพี่เพื่อนเพื่อนที่เป็นนักแสดงแต่พี่จะไม่บอกบุญคนนอกที่ไม่รู้จักกันเลยเพราะหนึ่งเราเป็นแบบเดี๋ยวมันจะกลายเป็นช่องทางหากินว่าเนี่ย
เออเออเข้าใจ เออเออเออ
ไปช่วยหมากับคุณท็อปเขาบอกตรงนี้เลยว่าไม่เคยเลยไม่แล้วไม่ไม่ไม่มีด้วยบอกผ่านรายการน้องนะ
อ๋อเดี๋ยวมีมาอ้าง เออเออ เออเออ
ไม่มีบอกอย่างเงี้ยแม่เดี๋ยวติต่างว่าติต่างว่าเราทำงานด้วยกัน
อ่าถ้าเรา เออ
ครั้งนี้เดี๋ยวพี่จะไปทำหมันกี่ตัวสนใจไหมวะอย่างเงี้ยเพื่อนก็อ้าวมาฉันเอาช่วยด้วยช่วยด้วย
เออเออเออโอเค เออเออเออ
ก็เอาเงินตรงนี้ไป
เออ
ที่เหลือจากนั้นเราก็ออกบ้างมันก็ไม่ได้แบบมันไม่หนักเท่าโอ้โหเป็นก้อนใหญ่ๆหลายๆหมื่นใช่ไหมฮะเราออกสักส่วนหนึ่งเลยก็ยังโอเค
อืม อืมอืม ค่ะ ค่ะ อ่าพี่ก็ไปไปโคราชก็พาหมอไปทำหมัน
ใช่ ไปเดินทางไปปักช่องตัวนั้นนะได้ยอด
เออโอ้ได้ยอดสามสิบตัว
ได้ยอดสามสิบตัวเก่งเนาะหมาเอ้ยไม่ใช่หมอ
หมอหมอหมอ
ไม่ใช่หมาหมออะ หมอแกผ่าหมาเก่งมากเลยอ่ะ
โอ้ โอ้โอ้มีตัวไหนที่แบบสภาพมันแบบ
อืม
โหมันไม่คิดว่ามันจะยังเป็นสิ่งที่มีชีวิตอยู่อะ
อ่า
อะไร
ไปเจออยู่ตัวนะ
อ่ะ
หมาเหมือนซอมบี้เหมือนเหมือนหนังเรื่องซอมบี้น่ะคือมันไปถ่ายละครเรื่องเอ่อในม่านเมฆช่องสามเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ตัวนี้เหรอพี่โอ้โหย
อาจารย์ไซอาจารย์ไซเนี่ยอยู่ที่เพชรบุรีชื่อตามวัดเขาชื่อวัดไซทอง
อาจารย์ไซ
วัดไซทองที่จังหวัดเพชรบุรีที่ไปถ่ายละครเรื่องนี้แล้วก็เจอเขาเนี่ยเรานะเห็นเขาเนี่ยนะคะไซเนี่ยมันเดินเนี่ยนะน้องแม่เดี๋ยวว่าแต่คนเคลี้ยงมันคือมันมาขอเศษอาหารนะมันเดินเหมือนเนี่ยมันเดินเหมือนซอมบี้มันเดินแบบ
อ๋อ โอ้ย
คือมันแผลมันเยอะมันกลางกลางกลางอย่างเงี้ยนะคนก็ไล่มัน แล้วก็ไปดูมันต่อปรากฏว่ามันเดินไปเข้าฝูงไม่มีหมาเอาหมามันยังไม่เอาเลยพวกหมาด้วยกันเลยจริงๆ
คือหมาตัวอื่นยังแตกฮือ
หมาในวัดนะคะก็ไม่มีใครเอาอีไซอีไซก็ต้องไปขุดดินแล้วก็นอนอยู่ในดินเย็นๆที่มีเอ่
โธ
อ
เพราะมันไม่มีหนังมีขนแล้วนี่
ใช่เสร็จแล้วเราก็เลยนี่แหละรู้จักพี่พรก็ในกลุ่มพี่บีเนี่ยสามีเขาก็จะมีรถกระบะแล้วก็มีกรงแล้วเขาก็จะมีแบบยายาสลบที่แบบ เอาไว้จับหมาได้ก็โทรเรียกให้เขาเนี่ยบอกพี่เท่าไหร่ก็ได้พี่มาจากกรุงเทพเนี่ยหนูยังถ่ายอยู่เขาก็
จับมันได้ เออเออ
ตีรถมา
เออ
แล้วก็เอาแม่ใส่เนี่ยขึ้นรถใส่กรงไปแล้วมารักษาที่คลินิกแถวบ้านนะคะ เนี่ย
อ๋อนี่ก็เริ่มเริ่มมีขนละ
อันนี้ดีขึ้นอันนี้คือเขาดีจากจากเละๆเนี่ยเดี๋ยวดูตอนนี้เขาเป็นแบบแบบนี้อันนี้คือยังไม่ยังไม่หายดีนะคือจะไปเยี่ยมเขาอยู่เรื่อยๆแล้วเห็นพัฒนาการเขาอยู่กับหมอทั้งหมดสิบเอ็ดเดือนน่ะ
เออเออ เออ เกือบปีอะ
เกือบปีแล้วก็ค่ารักษาอันนี้เนี่ยนะคะก็เพื่อนๆช่วยกันมาก็หลายหมื่นประมาณ สามสี่ หมื่นนะหมอเนี่ยที่ที่ซอยร้อยสามหมอก็เมตตามากแกคิดราคาทุนหมดเลยอะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
คือแกก็ช่วยเราแล้วก็ค่าฝากวันละร้อยอะซึ่งเป็นไปไม่ได้
อ๋ออ๋อ
ก็ฝากอยู่สิบเอ็ดเดือนนะน้อง
โอ้โห
แต่แต่ไอ้ค่าฝากแล้วเราก็จัดการไปแล้วแต่ค่ารักษาเนี่ยพี่ตั๊กมายุราก็ช่วยทำงานกับแกใช่ไหมคะแล้วก็น้องๆเอ่ออ้นศรีพันธ์พี่ไก่เพื่อนพี่ก้องพวกอะไรพวกนี้ก็ช่วยๆกันเอาเอาแต่เงินคนรู้จักค่ะ
เออ ค่ะ เออเออ ก็ช่วยกันมา เออเออเออ
น้องมีสักเท่าไหร่ล่ะจะช่วยไหม
อ๋อได้ได้ได้ยินดียินดี
<laughs>
ยินดีนี่นี่คิดในใจนะว่าเดี๋ยวเลิกรายการจะช่วย นอกเหนือพอพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บอ้าวตาย นางขนงอกแล้ว
นี่นี่ อันนี้คือที่คลินิกไปแต่หน้ามันยังไม่ไว้ใจพี่เลยเห็นป่ะใช่
มันยังระแวงระแวงเนาะ
ทำงานเสร็จไปเยี่ยมนางหน่อยเพราะว่ายังไม่มืดไง <laughs> กลัวไปมืดแล้วหมากลัว หน้ามันน่ากลัว
โอ้โอ้โอ้แต่ขนนางขึ้นแล้วนะ
อันนี้ แล้วพอบนขนขึ้นแล้วนะพี่ก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะเอากลับไปไว้ที่วัดเพราะว่าเออนางมาจากวัดก็ควรจะเอาไปอยู่บ้านน้องที่เป็นผู้จัดการก็บอกว่าอุ๊ยมันไม่ได้แล้วล่ะพี่เพราะว่าเขามาอยู่อย่างเงี้ยมันมันวิถีวิถีชีวิตมันเปลี่ยนไปแล้วสิบเอ็ดเดือน
เออ อ๋อ เออเออเออ
เราก็ไปคุยกับหมอหมอบอกว่าจริงครับเขาอยู่ในเนี้ยเขาอยู่กับกรงเขาอยู่กับอะไรเขาชิน
เขาจะกลับไปอยู่วัดไม่ได้ละ
เขาอยู่ไม่ได้เขาโดนรังแกแน่
เขาโดนกัดแน่แล้วพี่ทำไงอ่ะ
ใช่ <laughs> ย้ายวัดมาไว้ที่บ้าน
อ๋อเหรอ
อาจารย์
ไซก็เลยจากวัดมาอยู่บ้านพี่เหรอ
ค่ะ
เอามาอยู่บ้านพี่
ใช่แล้วก็อาจารย์ไซเนี่ยเคยอยู่คลินิกสิบเอ็ดเดือนนางมีคอนโดของนางนางมีกรงพี่ก็ต้องไปตอนแรกแล้วบุญนะน้อง
เออเออ
พี่ก็จะไปซื้อกรงราคา แปดพันสามร้อย บาทจำได้ค่าส่งก็คิดสามร้อย
โอ้โห เออ
ก็เลยจะไปซื้ออยู่แล้วจู่ๆฟ้าก็โยนกรงลงมาจากบนสวรรค์
ยังไงอะใครให้มา
มีหมาน้องที่รู้จักกันตายกรงไซส์เดียวกับที่พี่ต้องการเลี้ยงอาจารย์ไซเลยอะ
เขาก็เลยยกมาให้
พี่เลยได้คอนโดหมาเข้ามาหมาเขาอะอาจารย์ไซเลยมีบ้านอยู่
อ๋อ เพราะว่านางคุ้นเคยกับการอยู่ในกรง
ใช่อืม
แล้วเสร็จแล้วมันมาอยู่บ้านพี่
จ้า
อาการเป็นไงคะพี่
อุ้ยอีไซยิ้มทั้งวันอีไซวิ่งเล่น เช้ามา
เออหน้ามันหน้ามันยิ้มเลยเนาะ
หน้ามันยิ้มเช้ามาเนี่ยเออไซนี่ไฮโซอีตัวอื่นนี่นะ ก็ปูเออเขาเรียกอะไรนะพวกผ้าห่มเก่าๆอะค่ะผ้าห่มอะไรเก่าๆปูแล้วก็นอนกันอยู่หน้าเครื่องซักผ้า
เออ เออเออ
แล้วก็มีพัดลมเป่าสองตัวสองตัวหมาหกตัวพัดลมสองตัวเป่าไปแต่อาจารย์ไซมีคอนโดส่วนตัวอยู่ในนั้น
เออ เออ เออ
มีอาหารมีน้ำมีผ้าปูนอนมีกรงกันยุง
อ๋อ
แล้วพออีหมาตัวอื่นก็จะคอยมาดูว่าหุยพี่ถี
ทำไมได้อยู่ไฮโซ
ใช่แล้วพอพออีไซออกไปเดินเล่นอีตัวอื่นลองแวะเข้าไปดูเข้าไปลองนอนมันเป็นมันอยากอยู่หมามาหมาทุกตัวอยากมีที่อยู่ของตัวเอง
เข้าไปดู ลองละ เออ อ๋อ
นางอยากมีซองของนางแต่คุณแม่ไม่ให้เพราะไม่ไหวหรอก
เออ ไม่ไหวนะจะสร้างคอนโดเจ็ดแปดอันก็ไม่ไหว
ใช่ ไม่ไหวเปลืองแพงแปดแปดพันคูณอีกเจ็ดสิน้อง
โอ้โหตายก็จะ
ไม่ได้แล้วอันนี้งบส่วนตัวนางเหนื่อย
เหนื่อยนะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมแบบว่าเหมือนไม่เคยไม่เคยได้ไปเที่ยวไหนที่ที่ทำให้เรารู้สึกแบบ adventure กับชีวิตอะ
อ่าอ่าอ่า
ลองดูค่ะ
เออ
ลองดูเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตจริง ๆ
แผนแล้วเนี่ย
ไปข้างถนนมีอยู่ตัวเอามาเลี้ยงนะรักษาอย่างเดียวนะ
เป็นไง เป็นไง
สองแสนนะน้องเชื่อไหม
ฮะ
เพราะว่ามันกินหินมันกินหินไปประมาณ สามสี่ รอบแต่คุณน้องคุณพี่ต้องไปผ่าออกอ่ะ
กินทำไมอ่ะ
นางก็ถึงบอกว่า breeding มันไม่ดีประสาทประสาทไง
กินหินเข้าไป
นางเดินเดินเดินแล้วก็ น่ากินเหลือเกิน แหกแต่หินกรวดหินแม่น้ำไอหินที่เราไว้แต่งสวนนะหนู
อ๋อเดี๋ยวเยอะ ว้าย
มันกินเข้าไปตอนตอนแรกใช่ป่ะคือตอนแรกเนี่ยที่รู้ว่านางกินหินเพราะอะไรรู้ไหม
พอแล้ว
ประตูเหมือนกับว่าประตูรีโมทหนีบนางแต่ว่าประตูไม่ได้หนีบนางร้องโอเวอร์น้องร้อง
เออ
คนในบ้านก็ตกใจมากอุ้มนางเนี่ยไปหาหมอเอ็กซเรย์ว่าซี่โครงหักป่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่า
เอ็กซเรย์ออกมาเสร็จไม่เจอว่าซี่โครงหักเห็นหินอยู่ห้าก้อน หมอบอกว่า หมอบอกว่าเออถ้าไม่งั้น ถ้าเกิดว่าเขาแบบลำไส้อุดตันเนี่ยมันก็ต้องผ่าก็ทิ้งไว้ดูอาการนางก็ตันจริงๆผ่าไปล็อตที่หนึ่ง
เออ เออ อ๋อ
กลับมาบ้านไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกก็
ผ่าแล้วเอาหินออกมาอย่างนี้เลย
เอาหินออกมาเป็นก้อนๆมีนะนางก็เก็บหินในบ้านนะเก็บหินอะไรต่างๆเสร็จปุ๊บ ชื่ออีแต้ม
เออ
ก็อยู่อยู่เอาละ <laughs> เจออีกสักไม่กี่เดือนเออประมาณห้าหกเดือนพอแผลเย็บติดอดไม่ได้อีก
อ่าอ่า อ่าอ่า จะกินหินอีก
อันนี้พี่เก็บหินหมดบ้านแล้วนะแต่ว่านี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อ้าวแล้วไปกินที่ไหนอ่ะ
ตอนแรกมาเจอนะนางเดินเดินแล้วนางก็
อ๋อ
แล้วพี่รู้แล้วล่ะอีแต้ม
ต้องกินอะไรเข้าไปอีกแน่เลย
กินนะแล้วนางก็ทำท่าสฟิงค์อ่ะ
อ๋อ
แล้วนางก็ไปกินหญ้าแล้วนางก็อ้วกออกมา
โอ้นางก็พยายามรักษาตัวเองไงเออ
นางพยายาม แล้วไม่รอดพี่รู้แล้ว <laughs> อีแต้มต้องเสวยหินแน่เลย
เออ
อุ้มนางไปอีกเจอหินอีก
เฮ้ย
ผ่ารอบสองแล้วบอกว่าหมอทำไมอย่างเงี้ยเราก็เอาจนหมดบ้านแล้วนะ
เออ เออเออ
หมอบอกว่าโอ้ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันถึงมีนิสัยกินหินบอกว่ามันหมาแต่ละตัวมันก็มีความเพี้ยนอะไรของมันไม่รู้นะ
อ๋อ
แต่มันกินแต่หินกลมๆนะน้อง
อ๋อหินกลมหินเหลี่ยมหินก่อสร้างไม่กิน
อันนั้นมันเคยต้องเคยเป็นนักการเมืองหรืออะไรมาก่อนแต่ว่า
วะ
หินแม่น้ำนี่นางคงกิน
ชอบชอบ
นางคงกินไปช่วยย่อยอะ
เออเออ
ผ่าเอาออกมาเสร็จปุ๊บใช่ป่ะพี่บอกเฮ้ยหมดบ้านแล้วจะเอายังไงดี ปรากฏว่าลืมไปว่าอีแต้มมันขุดดินเพื่อหาหินกิน
อ๋อ ขุดดินหาหิน
คือหินเนี่ยเวลาเราเราโรยไปในสนามเนี่ยมันจะจมลงไปไงนางขุดหากินได้อีก
เออเออเออ
ยังไม่จบยังไม่จบ
สองครั้งอ่ะ
สาม
สาม
สามครั้งขุดดินอ่ะอีแต้มขุดกูก็ขุด
อ๋อคุณพี่พยายามขุดเอาดินหินออกมาอีก
ขุด เอามาออกมาเอามาแล้วตอนก่อนตรงตรงหน้าบ้านพี่ตรงแบบตามร่องเนี้ยก็เอาหินโรยก็ไม่เอาเอาเก็บขุดออกหมดเทปูนมึง
ค่ะ จ้ะ เอาออกหมด เออ
ช่างมันไม่ต้องมีละ
เพื่อสำหรับอีแต้มเลยเฉพาะเลย
เพื่ออีแต้มก็กะว่าสบายใจและอีแต้มคงคงรอด
เออ
ทิ้งมาอีกปีหนึ่ง อีนี่อาการเดิมลงนอนท่าสฟิงค์อีก
อีกแล้ว
รู้แล้วแล้วมีออกออกมานะเม็ดเล็กอยู่อันนึงโอ้โห
ใช่ละ โอ้ยชัดเจน
เอาไปเลยแต้มใช่แล้ว
เออ
ไปถึงล็อตสุดท้ายอีแต้มล่อไปหลายเม็ดมากคล้ายๆอดมานาน
อ๋อ
โอ้ยอีแต้มฟาดหินใจเลย หมอให้มันกินน้ำมันละหุ่ง
อ๋อ
ยาถ่ายกับน้ำมันละหุ่งแล้วก็หมอบอกว่าถ้ามันถ่ายออกมาเนี่ยนะถือว่ารอดอีแต้มรอดแล้วอีแต้มก็ถ่ายออกมาโอ้โหคุณแม่ก็ลุ้นอีแต้มเหลือสองเม็ด
เองเออ เออเออเออ อุ้ยทำไมแล้วไม่ไม่ออก
ไม่ทะเล็ดออกตูดแต้ม
เออทำไงอะ
อีแต้มผ่ารอบที่สาม อีแต้มผ่าสามรอบผ่าเข้าไปอีกผ่าแล้วก็เอาหินออกมา
แล้วทุกวันนี้มันยังกินหินอีกไหมพี่
ไม่รู้มันไม่รักษาแล้ว ครั้งนี้บอกอีแต้มมึงกินหินคุณแม่จะส่งสกลแล้วลูกและอีอีกตัวเก็บมาจากเก็บมาจากน้ำท่วม
เออ
มาตอนโตแล้ว
เออเออ
เชื่อไหมไปรถ อี เอ็ม ซี อย่างเงี้ยรถทหารนะนะ
อ่าอ่า
อยู่ซอยเปียนนท์
ฮะ
นางก็น้ำสูงประมาณสักล้อรถที่อะไรก็ประมาณตุว่าถ้ามันวิ่งเนี่ยมันจะกระโดดต้องกระโดดนะ
นายรถทหาร อืมอืม
อีเปียนี่ก็วิ่งนำรถ
ชื่อเปีย
คือมันไม่รู้ไม่รู้ชื่อแต่มันมาจากซอยเปียนนท์เลยตั้งชื่อมันว่าอีเปีย
เปียอ๋อโอเค
นางจะวิ่งนำรถทหารนะเหมือนหมาแสนรู้นะนางวิ่งนำรถทหารไปช่วยคนตามจุดต่างๆอ่า
เออเออ อ๋อคอยบอกว่าอยู่ที่ไหนกัน
ไปทุกที่เลยนะ
เออเออ
แล้วก็จะสังเกตอีหมานี่นะเออแล้วมันก็คอยไปแล้วมันก็ สุดสุดท้ายพอเราจะกลับบ้านเย็นแล้วชอบถูกนิสัยถูกใจอีเปีย
เออเออ
ก็บอกว่าอีเปียถ้าแกกระโดดขึ้นมาบนรถเนี่ยนะเดี๋ยวไปกับฉันไปอยู่บ้านฉัน
อ๋อพูดกับหมาอย่างนี้เลย
พูดกับมันนางกระโดดขึ้นว่า
โอ้เหรอ
อีเปียเลยมาอยู่กับคุณพี่
อ๋อ แล้วเวลาแบบว่านางมีสมาชิกใหม่อ่ะมาบ้านชายทองเงี้ยเป็นไง
โอ้ยหนู อยากเมาหมามาก
เออเอาสิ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 
คือถ้าหมามาตอนเด็กๆเขาเข้ากันได้อีเปียมาตอนเป็นสาวแล้วเขาหมั่นไส้อีเปียมากเขาต้องไปคอยลุมกัน
อ่า อ๋อลุมยังไงลุมกัดเหรอ
เขามาชวน เขาก็ไปลุมกัดลุมเห่าอีเปียเนี่ยเป็นตัวเดียวที่น่าสงสารต้องไปนอนตรงบ้านลูกพี่เพราะว่าเข้ากับเขาแล้วเขาโดนอีสองตัวเนี่ยคอยกันเสีย
อ๋อ
และอียุยี่เนี่ยนะเคยแบบพอเราไม่อยู่นะแอบดูนะมันจะคอยขึ้นไปแล้ววิ่งลงมาตามนะเหมือนคน
ยังไงอะ
มันขึ้นไปดูว่าอีเปียอยู่ไหมแล้วมันก็มาตามอีจันทาแล้วก็พากันไปละลาน หนูไม่รู้หมานี่มันร้ายยิ่งกว่าอะไร
แต่ที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะพี่อะแอบดูหมา
ใช่หนูต้องแอบดูเพราะว่าถ้าไม่งั้น
พี่อยากรู้ว่ามันมีพฤติกรรมยังไงอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่เพราะไม่งั้นจะไม่มีใครช่วยมันไง
เออ เออเออ
แล้วเสร็จตอนเอา
อีนี่ตัวไหนเนี่ยอีนี่ตัวอะไรโอ้เต็มเลยอะ
นี่ นี่อนุสาวรีย์หมานั่นไงอีเปียตาเหล่เห็นไหมข้างบนน่ะ
อีเปียตัวนี้อีเปียตัวนี้
อยู่ซ้ายเนี่ยที่มาจากซอยเปียนนท์
อ่า
และอีแต้มนั่นน่ะเห็นไหมหน้าตาดีหน้าตาดีเออ
อ๋ออีแต้มเป็นแต้ม อ๋อ
อีกข้างหลังนี่อีตัวล่างนี่อีแพนด้าอีจันทานั่นไง
อ๋ออีจุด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 โอ้ย
แล้ว ลูกพี่อ่ะลูกเล็กอ่ะบอกว่าให้ชื่อจันจันทราเพราะว่าเป็นตัวเมีย พี่ก็แบบไม่อยากขัดใจลูกอ่ะแล้ว
เออลูกอยากจันทาก็จันทา
จันทราแล้ว
แต่ดูสภาพนางสิ
จันทานนะ
นะ
จันทานชัดๆนี่ไงอีเปีย้กับอีแต้มอีเปียเขาไม่เคยละลานใครนี่อีแต้มไอ้อีแต้มเขาไม่เคยละลานใคร
แต ม อ๋อ
และอีเปียนี่ฟ้องนะหนูนะ
เออ อ๋อไปขี้ฟ้อง อย่างนี้เลย
โคตรจะดราม่าหมาตัวเมียนี่ที่สุดมาถ่ายถ่ายแบบแม่คุณแม่ดูสิคะมันรังแกหนูอย่างนี้เลยนะอยากให้หนูไปเห็นซีน
เดี๋ยว เดี๋ยวนะพี่ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือว่าพี่ไปคิดบทให้มัน
พี่ไม่ได้แต่งเรื่องไม่ได้เลยเดี๋ยววันหลังจะอัดมาให้น้องดู
เหรอ อ๋อ นี่อะไรนี่อะไรอ่ะ
อีนั่นมันบ้าเล่นน้ำ อีดาลิน
ดาลิน
มันชอบทำเป็นเดินเดินริมสระแล้วชอบทำแกล้งตก
อุ้ยตาย
เพราะว่านางจะได้ว่ายน้ำเล่น
อ๋อแกล้งตก
แกล้งตกน้ำแล้วเวลาเรากลับมาคือทุกวันนะถ้าพี่ว่ายน้ำอย่างนี้ก็คือว่ายน้ำว่ายน้ำตูดหมาว่ายน้ำตีนหมาว่ายน้ำลายหมา
อ๋อ พี่ว่ายน้ำกับหมา
พี่ไม่ได้ว่ายกับมันแต่ว่ากลับมาบ้านเนี่ยอีดาลินจะเอามือจุ่มลงไปในน้ำอย่างนี้แล้วก็นั่งมองดู
อ๋อ อ่า
แล้วก็ถ้าเกิดว่า
อ๋อแต่เราก็ว่ายไปโดย
ไม่เป็นไร
โดยมีหมาเนี่ยเอาเท้าจุ่มลงไปอย่างนี้
จะอย่างนี้แล้วก็บางวัน
เออ
นั่งนางนั่งอยู่ริมแล้วนางก็เอาหางลงไปแบบนางร้อนอ่ะนางเป็นขี้ร้อนนางต้องแช่
อ๋อขอแช่ ขอแช่สักส่วนหนึ่ง
จ้ะนี่อีดาลิน
อ๋อดี
ดาลินเนี่ยอารมณ์ดีมากตลกแล้วไม่เป็นหมาตัวเมียตัวเดียวที่เคยพบเห็นมาว่าไม่ขี้ฉาเลย
อ๋อนางนี้นางเป็นนางเอก
นิสัยดีมากตลกมากเลยแม่ดาลิน
อ๋อพี่ครั้งหน้าเนี่ยพี่จะว่าอะไรไหมถ้าหนูเชิญหมาพี่มาด้วยอ่ะ ไม่เคยเห็นใครมานั่งเมาส์หมาตัวเองได้มันขนาดนี้เลย พี่แล้วความสุขความสุขของพี่ท็อปตอนนี้มันคืออยู่ที่ไหนคะ
พี่เหรออืม พี่ก็ว่าทำทุกวันให้มันมันมีความสุขมีความสุขจากการที่เรา ได้เห็น อะไรรอบๆตัวเราเขามีความสุขอะสิ่งมีชีวิตนะไม่ต้องเป็นคนก็ได้เห็นอะไรที่แบบ
อืมอืมอืม อ่า
พี่ไม่ชอบอยู่ในความขัดแย้งหรือคนอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ชอบแต่เราชอบเห็นคนแบบคือไม่ได้ว่าอุ้ยต้องบันเทิงเฮฮาแต่เขามีความสุขกันทุกคนอยู่กันอยู่กินกัน
อืมอืมอืม อ่าอ่า
ไม่ว่าจะเป็นลูกเราแม่บ้านหมูหมากาไก่เจ้าที่เจ้าทางทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขเพื่อนฝูงอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อืม
คือเห็นความสุขคนเราก็มีความสุขแค่นี้
เห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุข
ใช่ ใช่ เราก็ happy น้องก็ยิ้ม
เนาะ มีความสุขและเชื่อว่าวันนี้คุณผู้ชมฟังแล้วก็คงจะมีความสุขแล้วเราก็คงจะเผื่อแผ่ความรักของเราไปกับสิ่งรอบตัวเหมือนที่พี่ท็อปได้ทำนั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณมากที่มาเผื่อแผ่ความสุขให้กับเราถึงที่นี่ค่ะ
ยินดีค่ะน้อง
พี่ท็อปดารณีนุชโพธิปิติค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เอานี่นี่ พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเรามีเรื่องหวานๆของคู่รักที่แข็งแกร่งเหลือเกินสักครู่เดียวค่ะ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคน